ปราสาทเมืองต่ำมีความสวยงามโดดเด่นทั้งด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม จัดอยู่ในศิลปะแบบคลังบาปวน อายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 โบราณวัตถุที่ค้นพบมีทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ ภาชนะดินเผา ถ้วยชามเคลือบสีน้ำตาล ทับหลังที่พบมีทั้งศิลปะแบบคลังคู่กันกับศิลปะแบบบาปวน และทับหลังศิลปะแบบบาปวนที่นำลักษณะบางประการของศิลปะแบบคลังมาใช้ ส่วนใหญ่เล่าเรื่องในศาสนาฮินดูที่เกี่ยวกับพระอิศวรหรือพระศิวะ นักวิชาการได้ตั้งข้อสังเกตว่า ช่างที่มาแกะสลักทับหลังและลวดลายจำหลักอาจมาจากสองกลุ่ม ด้วยลักษณะทับหลังที่กลุ่มปราสาทประธานกับที่ระเบียงคดมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย